ยินดีต้อนรับคณะกรรมการนิเทศกำกับติดตามการนำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาไปปรับใช้ในสถานศึกษา กศน.อำเภอหนองม่วงไข่ สำนักงานกศน.จังหวัดแพร่ กศน.อำเภอหนองม่วงไข่ มีพื้นที่รับผิดชอบจำนวน หก ตำบล ภายใต้การบริหารงานของนายธีรวุฒิ วังแก้ว ผู้อำนวยการกศน.อำเภอหนองม่วงไข่ บุคลากรกศน.อำเภอหนองม่วงไข่ ประกอบด้วย หนึ่ง ข้าราชการครูจำนวน สอง คน สอง ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียนจำนวน สอง คน สาม ครูกศน.ตำบลจำนวน หก คน สี่ พนักงานจ้างเหมาบริการจำนวน สาม คน กศน.อำเภอหนองม่วงไข่ ได้ดำเนินการนำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษามาปรับใช้ในสถานศึกษาดังนี้ ด้านที่หนึ่ง การบริหารหลักสูตรด้านทุจริตศึกษา กศน.อำเภอหนองม่วงไข่ มีการประชุมวางแผนการนำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาไปปรับใช้ในการจัดกระบวนการเรียนการสอน โดยมีการแต่งตั้งคณะกรรมการพร้อมประชุมชี้แจง แนวทางการดำเนินงาน มอบหมายให้ครูผู้สอน ให้จัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรต้านการทุจริตศึกษา มีการนิเทศติดตาม กำกับผลภายในสถานศึกษา มีการรายงานผลการดำเนินงานต่อต้นสังกัดอย่างต่อเนื่อง ด้านที่สอง แนวทางการนำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาไปใช้ กศน.อำเภอหนองม่วงไข่ ได้ดำเนินการการนำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาไปใช้โดยจัดเป็นรายวิชาเพิ่มเติมและสอดแทรกในเนื้อหารายวิชาที่สามารถนำมาบูรณาการในการจัดกระบวนการเรียนการสอนทั้ง ห้า กลุ่มสาระและทั้ง สาม ระดับชั้น ด้านที่สาม การจัดกิจกรรมการเรียนรู้หลักสูตรต้านทุจริตศึกษาของครูผู้สอน กศน.อำเภอหนองม่วงไข่ ได้มอบหมายให้ครูผู้สอนมีการศึกษาหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาและแผนการจัดการเรียนรู้โดยผ่านกิจกรรมต่างๆของกศน.ตำบลดังนี้ งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ครูมีการสอดแทรกเนื้อหาต้านทุจริตศึกษาในแต่ละรายวิชาที่สามารถบูรณาการได้ เช่น รายวิชา สังคมศึกษา ศาสนาและหน้าที่พลเมือง การพัฒนาตนเองชุมชนและสังคม ตลอดจนมีการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน เพื่อให้ผู้เรียนมีกระบวนการคิดและฝึกปฏิบัติ ผ่านกิจกรรมลูกเสือ และกิจกรรมยุวกาชาดที่สถานศึกษาจัดขึ้น งานการศึกษาต่อเนื่อง ครูมีการบูรณาการแผนการจัดการเรียนรู้ตามหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่อง โดยเฉพาะงานส่งเสริมและพัฒนาอาชีพให้กับประชาชนในพื้นที่ ครูมีการสอดแทรกเนื้อหาเพื่อให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมและให้ความสำคัญตลอดจนมีการจัดฝึกอบรมค่ายวิชาการให้กับผู้เรียนเพื่อนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของตนเองได้ งานการศึกษาตามอัธยาศัย ครูผู้สอนได้มีการออกแบบการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน โดยนำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษามาบูรณาการเพื่อให้ผู้รับบริการได้ศึกษาและตระหนักในเรื่องของการดำรงชีวิตให้มีความสุจริตตลอดจนมีคุณธรรม จริยธรรม ในการดำรงชีวิต และมีการส่งเสริมให้ประชาชนได้เกิดการเรียนรู้และเข้าถึงแหล่งเรียนรู้ เช่น ห้องสมุดประชาชนอำเภอหนองม่วงไข่ เป็นต้น ด้านที่สี่ คุณภาพผู้เรียน จากปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้เรียนที่ผ่านการประเมินผลการเรียนรู้ตามเกณฑ์ที่กำหนดในแผนการจัดการเรียนรู้จำนวน สี่ร้อยหกสิบ คน คิดเป็นร้อยละร้อย ผู้เรียนมีคุณธรรมในการป้องกันการทุจริต ผ่านการประเมินผลตามเกณฑ์ที่กำหนดดังนี้ จากนักศึกษาทั้งหมด สี่ร้อยหกสิบ คน ด้านทักษะกระบวนการคิด คิดเป็นร้อยละเก้าสิบ อยู่อย่างพอเพียง คิดเป็นร้อยละเก้าสิบ มีวินัย คิดเป็นร้อยละเก้าสิบ ซื่อสัตย์สุจริต คิดเป็นร้อยละเก้าสิบ มีจิตสาธารณะ คิดเป็นร้อยละเก้าสิบ ด้านที่ห้า ผลงานที่เกิดขึ้นจากการนำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษามาปรับใช้ในสถานศึกษา กศน.อำเภอหนองม่วงไข่ ได้มีการจัดกิจกรรมตามงานที่ได้รับผิดชอบ โดยการส่งเสริมให้ประชาชนในพื้นที่ มีอาชีพและทักษะในการประกอบอาชีพ สามารถจัดตั้งกลุ่มวิสาหกิจชุมชนในพื้นที่ และเป็นที่ยอมรับของคนในชุมชน ตลอดจนเครือข่ายในพื้นที่ที่ให้ความร่วมมือในการจัดกิจกรรม และสามารถนำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษามาปรับใช้ให้เข้ากับงานในพื้นที่ เพื่อเกิดประโยชน์สูงสุดของคนในชุมชน ซึ่งกิจกรรมเหล่านี้ส่งผลให้ผู้เรียนเกิดทักษะกระบวนการคิด มีวินัย มีความซื่อสัตย์สุจริต มีความพอเพียง และมีจิตสาธารณะ ผู้บริหาร คณะครู บุคลากร และนักศึกษากศน.อำเภอหนองม่วงไข่ ขอเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมต่อต้านการทุจริตทุกรูปแบบ ด้วยการขับเคลื่อนหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาอย่างต่อเนื่อง
โรงเรียนสุจริตโรงเรียนแห่งความดี ช่วยให้เรารู้วิธีเป็นคนดีต้องทำอย่างไร โรงเรียนสุจริต โรงเรียนแห่งชีวิต